คุณกำลังอยู่กับบทความโลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร แต่ก่อนจะไปรับฟังบทความนั้นนะคะ มีข่าวมาฝากค่ะ เป็นงานสัมมนาเจาะลึกหุ้นเวียดนามจีน 15 ธันวาคมนี้ค่ะ พบกับกูรูชั้นนำ ดร.นิเวศน์ คุณมี่ทิวา คุณแจ็คกี้สุทน คุณบอลภาคภูมิ และอีกมากมาย ชมสดทุกที่ถามตอบ Real-time ดูย้อนหลังฟรี 2 เดือน รายละเอียดคลิกลิงก์ใต้โพสต์ได้เลยค่ะ และสัปดาห์นี้นะคะ เสนอบทความเรื่อง หุ้นผู้บริโภควิเคราะห์กันอย่างไร การวิเคราะห์แบบหาผู้ชนะในอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโต ซึ่งเป็นหลักการสำคัญอย่างหนึ่งของ VI โดยเฉพาะที่เน้นการลงทุนระยะยาวนั้น ในธุรกิจที่เกี่ยวกับสินค้าอุปโภค มักจะมีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องในหมู่นักวิเคราะห์จำนวนมาก ประการแรกก็คือบริษัทที่กำลังวิเคราะห์นั้นอยู่ในธุรกิจอะไรกันแน่ และใครคือคู่แข่งโดยตรง ประเภทที่ซัดกันหมัดต่อหมัด ผู้ชนะได้ตลาดเพิ่ม และผู้แพ้มีลูกค้าหรือมีรายได้น้อยลง ตัวอย่างเช่นหุ้น A เป็นผู้นำโดดเด่นมานานในธุรกิจภัตตาคารอาหารสุกี้หม้อไฟ มีร้านส่วนใหญ่ในห้างหรูสมัยใหม่ ลูกค้าหลักเป็นคนเดินห้างที่มีฐานะทางเศรษฐกิจระดับประมาณ B บวกขึ้นไป ในเวลาต่อมาหุ้นกอเปิดภัตตาคารสุกี้หม้อไฟเช่นเดียวกัน แต่มีร้านส่วนใหญ่นอกห้างหรู ลูกค้าหลักมีอายุน้อยกว่า และมีฐานะทางเศรษฐกิจประมาณ C บวกหรือ B ลบ เวลาผ่านไปยอดขายของภัตตาคาร A ค่อยๆลดลง ในทางตรงกันข้ามภัตตาคารของกเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว และกลายเป็นผู้นำรายหนึ่งของภัตตาคารสุกี้หม้อไฟ และด้วยอัตราเร่งของร้านและรายได้ที่เพิ่มขึ้น นักวิเคราะห์หลายคนก็เริ่มคิดว่าบริษัทกจะกลายเป็นผู้นำอันดับหนึ่งแทนที่ A ที่ดูเหมือนว่ากำลังแพ้ในธุรกิจภัตตาคารสุกี้หม้อไฟ ความผิดพลาดของการวิเคราะห์อยู่ที่การกำหนดว่า2บริษัทนี้อยู่ในธุรกิจเดียวกัน คือสุกี้หม้อไฟ และคนชอบสุกี้ของกอมากกว่า A อาจจะเพราะว่ามันอร่อยและถูกกว่ามาก หรือมันดูทันสมัยอินเทรนด์เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ ความเป็นจริงก็คือธุรกิจอาหารภัตตาคารนั้นไม่ได้แบ่งจากประเภทของอาหาร แต่แบ่งจากคุณภาพและราคาของอาหารที่ขายในภัตตาคาร ผู้ที่แข่งขันกันจริงๆ คือภัตตาคารที่ขายอาหารที่มีระดับราคาและคุณภาพใกล้เคียงกัน ซึ่งจะดึงดูดกลุ่มลูกค้าที่มีระดับรายได้ใกล้เคียงกัน เช่น กลุ่มรายได้สูงระดับ A B หรือ C เป็นต้น พูดง่ายๆก็คือภัตตาคาร A ไม่ได้แข่งขันกับสุกี้กับกโดยตรง ลูกค้าของทั้งสองบริษัทนั้นเป็นคนละกลุ่มกัน มีน้อยที่ลูกค้าของ A ไปกินสุกี้ที่ร้านก บางทีพวกเขาจะบอกว่าไม่อร่อย คุณภาพอาหารยังไม่ค่อยดี บริการช้ารอนานเกินไปเป็นต้น ส่วนลูกค้าของกอนั้นมีน้อยที่จะไปกินอาหารของ A พวกเขามักจะบอกว่าแพงและมักจะขึ้นราคาเรื่อยๆ บางคนก็บอกว่าเลิกไปนานและเพราะของกอคุ้มและดีกว่า แล้วก็อาจจะเล่าด้วยภาพในโซเชียลว่าภัตตาคาร A เหงา ส่วนของกอคนแน่นร้านเป็นการยืนยันว่ากอดีกว่า A และเป็นผู้ชนะความจริงก็คือคู่แข่งที่แท้จริงของ A คือภัตตาคารที่อยู่ในห้างหรู ไม่ว่าพวกเขาจะขายอาหารอะไร อาจจะเป็นร้านสเต็กระดับปานกลางที่ราคาต่อหัวเฉลี่ยการกินต่อครั้ง ใกล้เคียงกับสุกี้ของ A อาจจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ซึ่งบางทีก็มีหุ้น A เป็นเจ้าของด้วยซ้ำ และเหตุผลที่ A ตั้งภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นมาแข่งกับตนเองก็เพราะว่าลูกค้าหรือผู้บริโภคอาหารนั้นถึงจะชอบเมนูบางอย่างเป็นพิเศษมากกว่า แต่ธรรมชาติของมนุษย์นั้นจะไม่ชอบกินอะไรที่ซ้ำกันบ่อย แม้แต่คนรักสุกี้เองนั้นก็อาจจะกินแค่เดือนละหน ยอดขายของภัตตาคารสุกี้ A อาจจะตกเพราะเหตุผลมากมาย รวมไปถึงการเพิ่มขึ้นของภัตตาคารในห้างหรูอย่างมากมาย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา คนอาจจะเปลี่ยนรสนิยมลงไม่ชอบกินสุกี้มากดังแต่ก่อน เพราะมีอาหารแปลกใหม่มาขายมากมาย เศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดี คนจึงใช้จ่ายน้อยลงแต่ทั้งหมดนั้นไม่ได้เกี่ยวกับความสำเร็จในการขยายตัวของภัตตาคารกอเลย เพราะภัตตาคารกออาจจะชนะในตลาดของคนที่เคยกินหมูกระทะที่มีราคาพอๆกันแต่คุณภาพสู้ไม่ได้ หรือตลาดของคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานใหม่หลังจบการศึกษาที่ยังมีเงินเดือนไม่มาก และก็แข่งกับภัตตาคารสเต็กราคาถูกหรืออาหารจานด่วนเช่นแฮมเบอร์เกอร์เป็นต้นลองมาดูอีกกรณีหนึ่งที่อาจจะคล้ายกันก็คือหุ้นสะดวกซื้อ X ที่เป็นผู้นำที่โดดเด่นในอุตสาหกรรมขายความสะดวกในการซื้ออาหารและสินค้าที่อยากหรือจำเป็นต้องใช้เร่งด่วน ในเวลาต่อมาก็เริ่มมีบริษัท Y มาเปิดร้านสะดวกซื้อเช่นเดียวกัน แต่เน้นที่การขายสินค้าของชำมากกว่าอาหารพร้อมกินแบบร้านสะดวกซื้อ X หรือถ้าจะเข้าใจง่ายๆก็คือคล้ายกับร้านมินิมาร์ทหรือร้านขายของชำแบบดั้งเดิมมากกว่า อย่างไรก็ตามสินค้าของร้าน Y จำนวนหนึ่งอาจจะสัก 40-50% จะซ้ำกับของ X แรกเริ่ม Y จะเน้นเปิดตามหัวเมืองในย่านชุมชนที่มีรายได้ต่ำกว่า X แล้วก็ประสบความสำเร็จขยายตัวอย่างรวดเร็ว เหตุผลน่าจะมาจากการสามารถเอาชนะร้านชำหรือโชห่วยดั้งเดิมที่หดตัวถดถอยลงไปเรื่อยๆอยู่แล้ว เนื่องจากธุรกิจเป็นแบบครอบครัวที่มีต้นทุนสูงและประสิทธิภาพต่ำสินค้าไม่มีคุณภาพพอ อีกเหตุผลหนึ่งก็อาจจะเป็นว่าบริษัท Y มีความสามารถในการบริหารเหนือกว่าร้านมินิมาร์ทที่เคยรุ่งเรืองในยุคก่อนที่ร้านสะดวกซื้อ X จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด สะดวกซื้อ Y น่าจะประสบความสำเร็จระดับหนึ่งในการเข้าไปจับตลาดระดับ C ของสินค้าสะดวกซื้อ แต่ไม่ได้เป็นคู่แข่งตรงๆกับร้านของ X แบบเดียวกับร้านสะดวกซื้อเครือข่ายอื่น โดยเฉพาะที่เป็นต่างชาติที่เน้นที่ลูกค้าระดับกลางหรือ C บวกขึ้นไป ที่ต้องแข่งทางด้านอาหารพร้อมกินด้วยสินค้าผู้บริโภคในตลาดหุ้นนั้นส่วนใหญ่แล้วก็มักจะยังเติบโตได้ แม้ว่าเศรษฐกิจจะเติบโตช้าลงมาก เหตุผลก็เพราะว่าตลาดโดยรวมใหญ่มาก และผู้เล่นหน้าใหม่สามารถเข้าไปแย่งส่วนแบ่งตลาดจากผู้เล่นเดิมได้ ตัวอย่างเช่นของกินเล่นจำพวกของหวาน ซึ่งในความหมายของผมนั้นรวมไปถึงน้ำ ซึ่งเติมหรือมีความหวานด้วย และนี่ก็เหมือนกัน การแบ่งตลาดนั้นขึ้นอยู่กับเรื่องของรายได้ของลูกค้า ไม่ได้แบ่งตามตัวสินค้าว่าเป็นอะไร ร้านขายขนมหวานเอ็มเป็นร้านที่โดดเด่นมากจนกลายเป็นสัญลักษณ์ขนมอร่อย ที่แม้แต่นักท่องเที่ยวต่างประเทศบางคนต้องมาชิมเมื่อมาเมืองไทย ว่าที่จริงเอ็มก็มีร้านอยู่ในประเทศที่มีรายได้สูงอย่างฮ่องกงหรือสิงคโปร์ด้วย และก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามการขยายตัวในต่างประเทศก็ยังจำกัด อาจจะด้วยเหตุผลว่านั่นเป็นสินค้าไทยที่มีข้อด้อยที่จะพูดถึงต่อไปในกรณีอื่น การขยายตัวของ M ในตลาดไทยเองนั้น ผมก็คิดว่าน่าจะมีข้อจำกัดเช่นเดียวกัน เหตุผลก็เพราะว่าแม้ M ดูเหมือนว่าจะมีคู่แข่งน้อย และคู่แข่งที่จะใหญ่พอเป็นเรื่องเป็นราวก็แทบจะไม่มี แต่ตลาดของ M นั้นน่าจะอยู่ในกลุ่มผู้บริโภคระดับ A ลบหรือ B บวกเป็นหลัก ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีขนาดเล็ก และมักกระจุกตัวกันอยู่ในห้างหรูมาก และในหัวเมืองขนาดใหญ่ ดังนั้นการเติบโตของธุรกิจจะค่อนข้างจำกัด เรียกว่าเป็นตลาดนิชไม่ใช่ตลาดแมสที่คนจำนวนมากมาใช้บริการ สินค้าผู้บริโภคที่เป็นขนมขบเคี้ยวอาและเครื่องดื่มผสมน้ำหวานอีกหลายยี่ห้อที่มีความโดดเด่นในตลาดไทย และขยายไปตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะในจีนที่เป็นตลาดที่ใหญ่มาก เพราะมีประชากรกว่าพันล้านคน ในช่วงเร็วๆนี้ก็ประสบกับปัญหายอดขายโตช้าลง หรือเริ่มหดตัว เหตุผลที่มีการพูดกันอาจจะมาจากการที่เศรษฐกิจโดยเฉพาะที่จีนถดถอยลง นั่นก็เป็นสิ่งที่ต้องระวังว่าอาจจะไม่ใช่ เพราะที่จริงเศรษฐกิจจีนก็ยังโตระดับ 3-4% โดยเฉพาะการบริโภคอาหารหรือขนม ผมคิดว่าไม่ลดแน่ แต่สิ่งที่ผมหวั่นเกรงสินค้าผู้บริโภคไทยจะขายในต่างประเทศได้ยากนั้น ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมมองขึ้นที่ติดอยู่ในยีนของมนุษย์ ซึ่งบ่งบอกว่าคนนั้นมักจะชอบใช้สินค้าจากประเทศที่ก้าวหน้ากว่าตนเอง นั่นก็คือมองขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือคนไทยชอบใช้สินค้าจากอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลี หรือประเทศยุโรปที่ก้าวหน้ากว่าไทย แต่ไม่ชอบสินค้าจากเวียดนามหรืออินโดนีเซียที่ด้อยกว่าไทย ว่าที่จริงถ้ามองย้อนหลังไปสัก 20-30 ปี เราก็ไม่ชอบสินค้าเกาหลีด้วย เพราะตอนนั้นเกาหลีก็ไม่ได้เจริญกว่าไทยสักเท่าไหร่ ประเด็นก็คือคนจีนนั้นเมื่อ 20-30 ปีก่อนก็อาจจะชอบใช้สินค้าไทย เพราะจีนยังไม่เจริญมาก นั่นก็ทำให้สินค้าไทยขายคนจีนได้ดี อย่างไรก็ตามตอนนี้จีนเจริญกว่าไทยไปแล้ว เป็นไปได้ว่าคนจีนจะชอบสินค้าผู้บริโภคไทยน้อยลง และตรงกันข้ามคนไทยที่ไม่เคยชอบสินค้าผู้บริโภคจีนเลย กลับเริ่มชอบสินค้าจีนแล้ว เห็นได้จากการที่คนไทยแห่กันกินเครื่องดื่มหวานราคาไม่แพงจากจีนที่กำลังเพิ่มขึ้นเป็นดอกเห็ด รวมถึงซื้อรถไฟฟ้าจากจีนมากที่สุดที่จริงยังมีประเด็นการวิเคราะห์สินค้าผู้บริโภคอีกมากที่นักวิเคราะห์ควรจะต้องทำความเข้าใจ เพราะในระยะหลังๆหุ้นกลุ่มนี้เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหุ้นมากขึ้นเรื่อยๆ การเข้าไปลงทุนที่มีทั้งความเสี่ยงและโอกาส วิธีที่จะทำกำไรหรือเอาตัวรอดได้ก็คือวิธีการวิเคราะห์ที่ถูกต้อง และปิดท้ายอย่าลืมนะคะ สัมมนาเจาะลึกหุ้นเวียดนามจีนค่ะ 15 ธันวาคมนี้พบกับกูรูชั้นนำ ดร.นิเวศน์ คุณมี่ทิวา คุณแจ็คกี้สุทน คุณบอลภาคภูมิ และอีกมากมาย ชมสดได้ทุกที่ถามตอบ Real-time ดูย้อนหลังฟรี 2 เดือน รายละเอียดคลิกลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะและสามารถติดตามบทความเสียงประจำสัปดาห์โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร พร้อมข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนได้ที่ Facebook เวียดนาม Value Investor เว็บไซต์ www.vietnamvi.com ค่ะ และ YouTube ที่ช่อง Vietnam VI ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนในการรับฟังบทความใหม่ๆครั้งต่อไปค่ะ